อัปเดต ห้า เดือนผ่านไปพื้นที่ตึกสตงถล่มเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วคดีความต่างๆเนี่ยไปถึงไหนแล้ว อย่างแรกนะครับ ด้านหลังนี้ก็คือพื้นที่ที่ตึกสตงถล่มลงมา ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองห้าหกแปด เนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างที่เราทราบกันนะครับ ทางกทมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็อีกหลายภาคส่วนนะครับ ก็ระดมสรรพกำลังมาช่วยกันกู้ซากตึกนะครับ แล้วก็ค้นหาผู้เสียชีวิต ก็ในที่สุดก็เคลียร์พื้นที่ได้อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ส่งมอบคืนพื้นที่ไปตั้งแต่ สาม เดือนก่อนให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาสืบสวนแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ โดยสรุปเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด แปดสิบเก้า คนครับ แล้วก็สูญหายทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประเทศไทยเลยที่มีผู้เสียชีวิตเกือบร้อยรายเลย เรื่องที่สอง สาเหตุที่ตึกถล่มลงมาเนี่ยผลสืบสวนก็สรุปว่าเป็นปัญหาที่การออกแบบไม่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ ผนังรับแรงเฉือนเนี่ยรับน้ำหนักไม่ได้ครับ เป็นสาเหตุให้ตึกเนี่ยถล่มลงมานะครับ ส่วนข้อสงสัยที่ว่าเหล็กเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า ผลสรุปออกมาก็เหล็กได้มาตรฐานนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ท่านนายกแพทองธารท่านว่ามาแบบนั้นนะครับ เรื่องต่อมาคดีความเอาอัปเดตล่าสุดแล้วกันนะครับ ก็วันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาอัยการสั่งฟ้องทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะครับ ในข้อหาออกแบบก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นเหตุให้แก่ผู้อื่นเสียชีวิต ซึ่งหนึ่งใน ยี่สิบสาม รายเนี่ยก็มีคุณเปรมชัยที่ติดคุกไปนานแล้วนะครับ แล้วก็มีบริษัท China Railway มีอิตาเลียนไทย Development แต่น่าสังเกตว่าใน ยี่สิบสาม คนนะครับ ไม่มีข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่สตงแม้แต่คนเดียวครับ เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังไปนะครับ ยังมีฝั่งปปชที่เขาสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ ถ้าเจอคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันก็น่าจะมีการสั่งฟ้องเพิ่มเติมไปอีกนะครับ เราก็มารอลุ้นกันว่าจะมีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่สตงเนี่ยถูกฟ้องเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ยังไงผมก็จะทยอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งสองปีเนี่ยก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ